ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหมคะ แค่นี้เองเหรอ
ดึงเข้ามาว่าจะ
ที่ไหน
ดึงเข้ามาว่าจะชวนไปผับเย็นเย็นมารับอาที่นาเมเจอร์
ยอดตุ๊กตาจะไปฝากเธอ ฝากไม่ทันมันดันมาเจอไอ้ฟาดูเซไอ้ฟาดูเซจังหวะอย่างนี้แฟนเธอเดินมา
มีแฟนบังหน้าซัด
ก็คนไม่เจอยังไงก็ไม่เจอก็เป็นแฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
ก็โสดแฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
ก็เป็นแฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
ก็โสดแฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ในว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ต้องซี
อันนี้ฉันซีดังไปใช่ไหม ทุกข้อความที่เธอเข้ามาชมมันเหมือนสะสมสแตมเซเว่น
ไอ้ฟาดูเซไอ้ฟาดูเซจังหวะอย่างนี้แฟนเราเดินมา
มีแฟนบังหน้าซ่อนบางคนอยู่ข้างหลังอวยโนนอวยนี่ฉันจะตีก้นเธอ
เป็นลายซ่อนรักรักได้เลยถ้าเขาเจอยังไงก็ไม่เจอยังไงเขาก็ไม่เจอก็เป็นแฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
โสดแฟนเธอ
ไม่ต้องซี
อันนี้ฉันซีดังไปใช่ไหม
ในว่าไม่รักไม่รักไม่รักรู้ว่าไม่รู้
หนูไม่รู้แค่ชู้เท่านั้น
ในว่าไม่รักไม่รักไม่รักรู้ว่าไม่รู้
หนูไม่รู้แค่ชู้เท่านั้น
ในว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่รู้สิ
อันนี้ฉันซีดังไปใช่ไหม
ในว่าไม่รักไม่รักไม่รักรู้ว่าไม่รู้
ยังไม่ชินยังไม่ชินถือว่าเพลงนี้เหมือนเป็นการสลับโพเลยก็ว่าได้
เดี๋ยวก็ชิน
<laughs> จริงๆเพลงนี้เนี่ยเรา อะไร
เอาจริงเราเหมือนรุ่นแบบตายายมาเล่น
เหมือนนั่งดูหลานๆแล้วก็ เป็นเพลงที่เราใช้ร้องที่คอนเสิร์ตที่อเมริกาแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ร้องที่ไทยวันนี้ก็เลยอยากจะเอามาร้องเพราะว่าถือเป็นอีกหนึ่งเพลงที่สนุกแล้วเราก็ชอบมากๆนะคะอันนี้คือช่วงท้ายของคอนเสิร์ตเราจริงๆนะคะก็ สนุกไหมคะ มีความสุขไหม ถ้ามีโอกาสได้เจอจะมาเจอกันอีกไหมคะ จริงๆต้องขอบคุณนะคะที่วันนี้เนี่ย ทุกคนมาหาพวกเราจริงๆเนี่ยมันได้รับความอบอุ่นตั้งแต่แบบช่วง meeting เลยที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็แล้วแต่ปี 2022 หรือว่าปี 2023 ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็แล้วแต่แต่วันนี้เรารวมตัวกันเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยที่ดูอยู่ทางกลุ่มปิดในตอนนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ คือเราไม่ได้หวังอะไรเลยอยากให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีรอยยิ้มอยากให้เลือกเสพในสิ่งที่มีความสุขอันไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันไม่มีความสุขเลยดูแล้วมันเครียดเราก็ข้ามผ่านไปเราสามารถที่จะเป็นผู้เลือกได้เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือก่อนที่เราจะ ไปสู่ช่วงสุดท้ายแบบของสุดท้ายจริงๆ เราอยู่กันด้วยความรักเราอยู่กันเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โอ้ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเพลงนี้ ต้องขอบคุณป๊าป๊านวัดก่อนนะคะป๊าป๊าอยู่ไหนเนาะ ไฟมันมืดมาก ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับป๊าป๊าหน่อยได้ไหมคะ จริงๆคอนเสิร์ตจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่มีเบื้องหลังแล้วก็ทีมงานทุกๆคนรวมถึงป๊าป๊าที่สร้างคอนเสิร์ตให้กับ ปีจริงๆตอนแรกเนี่ยเหมือนเราทราบมาว่าเราจะได้เป็น Englot จะได้เป็น guest รับเชิญแต่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ดีใจที่เหมือนเรายกครอบครัวปี 2022 ได้มาร่วมงานกับปี 2023 แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคอนเสิร์ตมันสนุกมากขึ้นแล้วมันก็สมบูรณ์มากขึ้น
ใช่ก็จริงๆเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครอบครัวแกรนด์นะคะ ก็ต้อนรับน้องๆปี 2023 แล้วก็พวกเราที่ว่า 2022 ได้มีโอกาสได้มาขึ้นร้องเพลงมาโชว์ให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือเราเป็นครอบครัวแกรนด์จริงๆ ไม่ได้จำกัดเลยว่าเป็นปีไหนต่อปีไหนนะคะ อยากให้อยู่แล้วก็รักกัน support กันนะคะ กันแบบเป็นครอบครัวอย่างนี้ไปนะคะ ก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจอยู่ด้วยกันด้วยความรักนะคะ
เราพูดอะไรผิดไหม ไม่เนาะโอเค เพลงนี้นะคะจะบอกว่าเป็นโชว์ คือที่กรี๊ดนี่คือกรี๊ดให้พวกเราใช่ไหม อ๋อ ตกใจนึกว่าใครโผล่มา อ๋อ ไม่ใช่เนาะ เพลงนี้จะบอกว่ามันเป็นโชว์ที่เราตั้งใจมากๆ ตั้งใจมากๆจริงๆ เพราะว่ามันมีแบบท่าเต้นแล้วก็มีเนื้อหาเพลงที่เรารู้สึกว่าเราอยากส่งมอบให้กับแฟนคลับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนก็แล้วแต่ในวันนี้นะคะ เราอยู่กันด้วยความรัก ความรักจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็สบายใจและมีความสุขเหมือนกับเพลงนี้ แต่เราร้องสองคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องขอเชิญแบบครอบครัวแกนขึ้นมาร้องด้วยกัน ขอเสียงดังๆให้กับครอบครัวมิสแกรนด์หน่อยค่ะ
เพลงนี้อยากให้ช่วยกัน